ผ้าขาวม้าสารพัดประโยชน์ค่ะ หน้าหนาวไม่จำเป็นต้องใส่ผ้าพันคอนะคะ เราใช้ผ้าขาวม้านี่แทนได้เลยจ้ะ บังลมบังแดด สารพัดประโยชน์ค่ะ ได้ทุกอย่าง อ้าว นี่ก็อยากเข้ากล้องด้วยคุณลูก คุณลูกน้อยนี่ ลูกน้อยนี่อยากเข้ากล้องด้วยแล้ว เห็นแม่ถ่ายนานไม่ได้ ผ้าขาวม้าสารพัดประโยชน์นะคะ ใช้นุ่ง ใช้ผัด ส่วนมากก็จะเป็นท่านผู้ชายที่จะชอบใส่ชอบใช้นะคะ แต่สมัยนี้เด็กๆเขาไม่รู้จักหรอกค่ะ ต้องคนที่มีอายุเลยวัยกลางคนไปแล้วเนาะ จะรู้สึกว่ามีผ้าขาวม้าคนเฒ่าคนแก่สมัยโบราณจะมีติดตัวทุกคนจ้ะ แต่สมัยนี้ก็ใส่ที่สบายนะคะ กางเกงก็ว่ากันไป แต่เราก็ใช้สารพัดประโยชน์ตั้งแต่เช็ดหน้านู่นล่ะค่ะ หรือใครไม่เคยคิดใช้ผ้าขาวม้าเช็ดหน้าเป็นไปไม่ได้ คนโบราณเขาก็ไม่ค่อยถือนะ คนอีสานคนที่ว่าเป็นคนเฒ่าคนแก่ เช็ดหน้าแล้วมาห่มมานุ่งอะไรก็ประมาณนั้นค่ะ เขาไม่ได้ถือสา แต่ทุกวันนี้บางคนเขาก็ถือเนาะ ผ้านุ่งอย่าเอามาเช็ดหน้าเช็ดตา แต่ผู้ชายเขาก็จะทำอะไรง่ายๆ แต่สำหรับเราผู้หญิงเราก็ไม่ได้นุ่งนะคะ เราก็มาแค่บางทีก็เช็ดหน้าเช็ดเหงื่อเวลาเข้าป่าเนาะจ้ะ เวลาเข้าป่าแล้วก็มีประโยชน์ก็คือคลุมหน้าป้องกันลมป้องกันแดด แล้วก็ป้องกันยุง นี่ก็เป็นชนิดหนึ่งที่ว่าเวลาเข้าป่านี่ไม่ใช่ว่า เออทำไมไม่ใช้หมวกไม่ใส่หมวกเอา ทำไมต้องใช้ผ้าขาวม้ารุงรังเวลาเหงื่อไหลไคลย้อยนะคะ สำหรับประโยชน์ของผ้าขาวม้าก็มีมากมายหลายอย่างจ้ะ แล้วแต่ท่านผู้ชม แล้วแต่คนที่ใช้เนาะคะ ว่าจะใช้ประโยชน์ในด้านใดบ้าง สำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำให้รู้ว่าผ้าขาวม้าสารพัดประโยชน์ และเป็นผ้าประจำของเจ้าของช่องค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ